ไฟต์ทวงแชมป์โลก รถถังJitmuangnon ปะทะน้องโอฮาม่ามวยไทย ใครจะครองบัลลังก์ฟลายเวท รถถังJitmuangnon พบกับน้องโอฮาม่ามวยไทย ในศึก ONE 173 ที่สนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนนี้ แฟนมวยไทยทั่วโลกกำลังตั้งตารอว่า ราชันจะหวนคืนบัลลังก์หรือแชมป์หน้าใหม่จะเกิดขึ้น รถถังJitmuangnon อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทย รุ่นฟลายเวท เขาเริ่มกลับมาเข้าสู่แคมป์ฝึกซ้อม และการคุมน้ำหนักอย่างเข้มงวด โดยมีปีเตอร์มิลเลอร์ นักโภชนาการชื่อดังคอยดูแล หลังจากที่ปี 67 รถถังเคยพลาดการทำน้ำหนัก และเสียเข็มขัดแชมป์โลก ไฟต์ล่าสุดใน ONE 172 ที่เจอกับทาเครุเซกาวา รถถังฟิตสมบูรณ์เต็มร้อย สามารถชนะน็อกในยกแรกเพียง 80 วินาที แสดงให้เห็นถึงความดุดัน และความมั่นใจที่กลับมาเต็มเปี่ยม ส่วนอีกฝั่งน้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทย แชมป์โลกเก่าที่มีสไตล์เทคนิคสูง เคลื่อนไหวว่องไวและแม่นยำ เขายังรักษาความฟิตและเทคนิคเอาไว้เป็นอย่างดี โดยที่ผ่านมาในรายการ ONE เขามีสถิติชนะแพ้ที่น่าประทับใจ น้องโอ๋เคยพูดว่า ทุกไฟต์คือบททดสอบ ผมไม่กลัวใคร และพร้อมสู้เพื่อแชมป์โลกอีกครั้ง ซึ่งบอกได้ชัดว่าเขามุ่งมั่นเต็มที่กับไฟต์นี้ ไฟต์นี้น่าสนใจตรงที่รถถังมีพลังหมัด และสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุด ขณะที่น้องโอ๋เน้นเทคนิคหลบหลีก และสวนหมัดได้แม่นยำ จุดแข็งรถถัง หมัดหนักเตะแรง อัดคู่ต่อสู้ตั้งแต่ยกแรก จุดแข็งน้องโอ๋ ความนิ่ง เทคนิคลูกสวนแม่นยำ เคลื่อนตัวเร็ว แฟนมวยหลายคนคาดว่าไฟต์นี้จะตัดสินไม่เกินยก 2 เพราะทั้งคู่มีสไตล์ดุดัน และไม่ยอมกันง่ายๆ หลายคนในวงการมวยไทยเชื่อว่า ไฟต์นี้ไม่ใช่แค่การชก แต่คือบทพิสูจน์ของแชมป์และคู่ปรับตลอดกาล รถถังมองว่าถึงเวลาทวงเข็มขัดคืนแล้ว ผมฟิตเต็มที่และพร้อมลุย น้องโอ๋มองว่าทุกไฟต์คือบทเรียน ผมพร้อมสู้เต็มที่ และจะไม่ยอมเสียแชมป์ง่ายๆ ไฟต์นี้จะเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ของมวยไทยโลก ใครจะครองบัลลังก์ฟลายเวท ราชันหวนคืน หรือแชมป์หน้าใหม่เกิดขึ้น แฟนมวยสามารถติดตามผลการแข่งขัน และวิเคราะห์หลังไฟต์ได้ที่ Victory Lab ห้องทดลองชัยชนะ พร้อมอัปเดตข่าวสารล่าสุดของไฟต์ประวัติศาสตร์คู่นี้อย่างต่อเนื่อง